สวัสดีครับ วันนี้KITTIBOILER จะพามาชมผลิตภัณฑ์ของเราอีกรุ่นหนึ่ง คือ Once Through Boiler หรือหม้อไอน้ำชนิดท่อน้ำไหลผ่านทางเดียว ตัวนี้เป็นรุ่นผลิตไอน้ำ 1.5 ตัน แรงดันใช้งาน 10 บาร์ เชื้อเพลิงน้ำมันดีเซล โดยเครื่องพ่นไฟ diesel burner จากประเทศอิตาลี ยี่ห้อ EcoFlame ระบบ controller และระบบความปลอดภัย 5 จุด มาพร้อมอุปกรณ์เสริม เช่น ปั๊มน้ำ เป็นปั๊มน้ำทรงตั้ง Vertical Water Pump ใบพัดสแตนเลสทนอุณหภูมิ 120 องศา และเรายังมีอีกหลายรุ่น หลายเชื้อเพลิง หลายขนาด สนใจสอบถามกันมาได้ครับ ขอบคุณครับ